ในห้องมันเหมือนไม่ได้อยู่สองคนอะมันเหมือนได้ยินเสียงเดินในพรมอะพรมคือพอเปิดประตูเข้าไปอะเหมือนกับแล้วก็มองออกไปข้างๆเต็นท์อะก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมานั่งแบบคุกเข่าอย่างเงี้ย
กอดเข่านั่งกอดเข่า
กอดเข่า ใช่แล้วก็ใส่ชุดเหมือนชุดนักเรียนอะชุดนักเรียนสีขาวกระโปรงแบบกระโปรงนักเรียนเลือดเต็มเลย
ก็ไม่รู้อะไม่รู้ก็คือไม่รู้ไหมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงสรุปอะคือพอมันทำ เหมือนไม่มีใครบอกอะว่าคนที่มันตามหาอยู่ที่ไหนอะมันก็เหมือนค่อยๆฆ่าทีละคน ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ Underline เรื่องนี้ต้องเล่า รายการที่จะเล่าเรื่องตาม costume ที่เราชอบ และ tie-in สินค้าที่คุณจะคาดไม่ถึง ตอนนี้คุณอยู่กับมิมและแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
I am the wife
เดี๋ยวไว้มีอะไรมาเล่าให้มิมฟัง
เป็นเรื่องนานแล้วแหละเป็นประสบการณ์ของการไปเที่ยวทางภาคเหนือจังหวัดแห่งหนึ่ง คือวันนั้นน่ะไปเที่ยวใช่ไหมก็จองไป2 คืนนะ ทีนี้ไปถึงโรงแรมก็ดึกแล้วที่โรงแรมมันเป็นโรงแรมเก่าในตัวเมืองเลยถ้าพูดไปเดี๋ยวก็จะคนจะรู้จักพอขึ้นไปนอนนะเราก็กลัวว่าเฮ้ยมาต่างถิ่นนะเราจะนอนไม่หลับแล้วก็โอ้ว่างไหว้เสร็จแล้วก็หาน้ำอมฤตที่ทำให้เราจะหลับสบายตอนกลางคืนนะมา2 ขวดเราก็กินไปกะว่านอนหลับสบายพรุ่งนี้เช้า
กินคนเดียวเลย
คนเดียว
ไปคนเดียว
ไป2 คนลืมเล่าว่าไปกับเพื่อน <laughs> มีเพื่อนไปด้วยอีกคนนึง
มีเพื่อนด้วย
มีเพื่อน <laughs> เสร็จแล้วอ่ะก็ถึงนอนอ่ะเข้ามาจองไว้2 คืนกะว่าจะนอนโรงแรมนี้2 คืนใช่ไหมอ่ะทีนี้มันเป็นเตียงคู่ใช่ไหมเราก็นอนเตียงนึงเพื่อนก็นอนอีกเตียงนึงพอเรากินเสร็จแล้วเราก็กะว่าเออกูหลับแล้วแน่นอนแต่มันยังไม่หลับเว้ยสักพักมันก็เหมือนกับได้ยินเสียงเหมือน
กี่ทุ่มแล้วตอนกี่ทุ่ม
ประมาณ 4 ทุ่ม
หรือตีอะไรสี่ทุ่ม
4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วได้ยินเสียงคนเหมือน ในห้องมันเหมือนไม่ได้อยู่2 คนอ่ะมันเหมือนได้ยินเสียงเดินในพรมอ่ะพรมคือพอเปิดประตูเข้าไปอ่ะเหมือนกับโรงแรมเก่าๆที่มีพรมใช่ไหมมีเก้าอี้แบบคลาสสิกวางไว้ตรงมุมห้องอะไรเงี้ยเตียง2 เตียงห้องน้ำเงี้ยแล้วกลิ่นแบบมันเหมือนมันอับอ่ะพอ นอนเฮ้ยนอนไม่หลับเว้ยทำไมมันเหมือนได้ยินเสียงแบบตุ๊บตุ๊บตับตับมันอยู่ในห้องกูหรืออยู่ห้องข้างๆวะก็ยังงงๆอยู่ สักพักนึงเหมือนแก้วแตกเว้ยไอ้เหี้ยมันแตกได้ไงวะเพื่อนกูอยู่เตียงนี้กูอยู่เตียง
แต่ในห้องอะนะ
ใช่กูว่าอะไรวะแม่งใช่ปะเนี่ยแล้วกูแบบเฮ้ยแม่งนอนไม่หลับแม่งชวนเพื่อนคุยดีกว่าจังหวะที่กูหันไปหาเพื่อนอะแบบฮึบไอ้เหี้ย เพื่อนกูนั่งสมาธิ หลอนมากแบบโอ้ โห
อย่างเงี้ยนะมันน่ากลัวกว่าเพื่อนมึงนอนอีกอะใช่ปะ
ไม่มันนั่งสมาธิไอ้เราก็อยู่คนเดียวแล้วคือ
มันก็นั่งสมาธิมันก็อยู่
แต่มันคุยไม่ได้ไงมันเหงาอะ
ถอดจิตอยู่
กูอยู่ห้องคนเดียวแล้วมันน่าจะถอดจิตไปแล้วเสร็จแล้วก็คือแบบเฮ้ยน้ำก็คือไม่ได้อาบมาเช้ามาตี 5คือเพื่อนอีกคนนึงมารับสกปรกเลยคือไม่ใช้อะไรลงโรงแรมเลยแล้วก็พอลงไปที่ล็อบบี้เว้ยก็เลยบอกว่าขอคืนห้องแม่งก็ให้คืนด้วยนะ
สกปรก เพราะว่า2 คืน
เออใช่ขอคืนคืนนึงเขาก็ให้เงินคืนด้วยแล้วก็แบบเราก็ไปกับเพื่อนเลยแล้วแบบว่าเฮ้ยแม่งนอนไม่หลับเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่าแต่ก็คงไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะแล้วคุยกับเพื่อนป่ะ
หลังจากที่ออกจากโรงแรมนั้นเราค่อยคุยกันมันบอกว่ากูก็รู้สึกเหมือนกัน
ก็เลยลุกขึ้นมานั่งสมาธิ
ใช่ กลัวตรงเนี้ยแหละมึง
กด
กลัวตรงเนี้ยไอ้ฉากที่แบบว่าเรารู้สึกแบบเดียวดายแล้วเรารู้สึกว่ากูต้องหาเพื่อนคุยแล้วแล้วกูหันไปแบบว่าเพื่อนแบบว่าแม่งไปนิพพานอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเฮ้ยกูเล่าไม่น่ากลัวไหม หรือกูเล่าใหม่ไหม ฮะมันน่ากลัวไหมวะ
จริงๆมันน่ากลัวถ้าเป็นคนอื่นเล่า
ห รือกูต้อง
จริงๆมันน่ากลัว
ไม่หรือกูต้องเล่าตั้งแต่บรรยากาศโรงแรมข้างล่าง อ่ะหรือกูเล่าใหม่ไหม
ไม่
เอา
มีเรื่องอื่นไหมพี่
อีกเรื่องหนึ่งตอนนั้นแบบว่าไปปีนเขาที่ภาคเหนือจังหวัดตาก
อีกแกไปเหนืออีกแก
ฮะ ไปเหนือชอบพอไปจังหวัดตากใช่ไหมคือเราต้องเดินเข้าไปบนเขาไอ้วันแรกอะเราเดินประมาณ5
ขึ้นเหนือ
กิโลซึ่งแบบเหนื่อยมาก
ไปแบบไปเที่ยวหรือว่าไปพักไปกางเต็นท์
เป็นแคมป์อะก็คือกางเต็นท์นั่นแหละคือเราไม่เคยไปเดินป่ามาก่อนเพื่อนบอกว่าข้างบนน่ะมันมีบ้านพักเราก็ไปมองเฮ้ยบ้านพักมันอยู่ไหนวะมันไม่เห็นมีเลยวะมีแต่เต็นท์แล้วห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำเหมือนสังกะสีอะแล้วก็ถามว่าแล้วกูจะอาบน้ำตรงไหนมันก็บอกว่านั่นไง
เออ
ธรรมชาติน้ำตก
อ๋อ
อารมณ์ประมาณนี้วันแรกอะเดินประมาณ5 กิโลก็คือแบบเราไม่เคยเดินใช่ไหมก็เหนื่อยมากก็นอนหลับแล้วก็มีน้องอีกคนนึงนอนด้วยกันในเต็นท์
5 กิโลก็คือไปขึ้นไปถึงแบบที่พักเหรอไอเต็นท์น่ะเหรอ
แค่ที่พักใช่ยังไม่ถึงยอดเขา
อ๋อหมายถึงว่าอ๋อระหว่างทางใช่ไหมก็คือต้องนอนก่อน
ใช่นอนก่อนทีนี้ตอนกลางคืนน่ะไม่รู้ว่าด้วยความที่เราเหนื่อยมากหรือเปล่าหรือว่าด้วยความที่อะไรคือเต็นท์น่ะมันก็จะมีตัวที่เป็นเขาเรียกตะข่ายเนาะข้างๆเต็นท์น่ะคือน้องอีกคนนึงก็นอนตะข่ายข้างนึงเราก็นอนอีกข้างนึงใช่ไหมแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นช่วงกลางดึกอะไรอย่างเงี้ย
พักก่อน อืม
มันสภาพเหมือนฝันมันเหมือนเต็นท์น่ะเหมือนบริเวณเต็นท์ที่เรานอนน่ะแล้วก็มองออกไปข้างๆเต็นท์น่ะก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมานั่งแบบคุกเข่าอย่างเงี้ย
กอดเข่านั่งกอดเข่า
กอดเข่าใช่แล้วก็ใส่ชุดเหมือนชุดนักเรียนชุดนักเรียนสีขาวกระโปรงแบบกระโปรงนักเรียนเลือดเต็มเลย แต่ไร
มีเลือดด้วยก็คือใส่ชุดนักเรียนเป็นถ้าเป็นกระโปรงเป็นผู้หญิง
ใช่ อ่าฮะ ใช่ผู้หญิงผมสั้นๆเด็กผมสั้นแล้วก็แบบว่าเปื้อะเลือดแล้วก็นั่งอยู่อย่างนั้นอะ
แล้วก็แบบเปิดเลอะเลือด
เออโยกนั่งโยกเฉยๆเขาก็ไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยในฝันนะเราคิดว่าเราก็น่าจะฝันแหละแล้วคงเหนื่อยแหละแต่ก็ภาพที่เราเห็นในฝันนะมันด้วยเหมือนกับสภาพแวดล้อมที่เรานอนอยู่ก็เลยอาจจะดูน่ากลัวหน่อยเนาะเอาแล้วใช่ไหมคิดว่าใช่ไหมเหนื่อยหรือว่าจริงคิดว่ายังไงมันแบบคือมันน่าคิดตรงที่ว่ามันความฝันน่ะมันเป็นสภาพจริงที่เรานอนก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยเหนื่อยเปล่าวะหรือว่าเอ้ยมันเราเจอจริงๆวะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นไปได้
เออก็เป็นได้หลายเหตุผลอะไรเงี้ย
ไม่สวดมนต์เหรอตอนนอนอ่ะ
เออมันเหนื่อย
เหนื่อยก็เลยไม่ได้
สาธุก็นอนไป
แค่สาธุพอ
เออเข้าป่านะจริงๆแล้วเข้าป่านี่คือมี ต้องพกหลายอย่างมากเลยนะ
ต้องพกของไว้นะ
ยงยาแล้วก็แบบ คงไข้อะไรเงี้ยต้องดูด้วย
เออ
ก็มีตัวทากนะใครเคยไปเดินป่าเนาะตัวทาก
มันมาเกาะเหรอ
เออเราก็คิดว่าทากแบบมันจะขึ้นตามแบบว่าต้นไม้ตามอะไรมาเกาะอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นทากแบบว่าเขาเรียกว่าทากล่มอ่ะมันอยู่ข้างบน กิ่งไม้แล้วมันก็กระโดดลงมา
ว้า อันนี้น่ากลัวกว่าอีกอะ
อันนี้น่ากลัวผีป่ะ
<laughs> อันนี้น่ากลัวว่ะเพราะมันมาดูดเลือดอะ
เออเออ เออมันดูดเลือดเรื่องที่มิ้มอยากจะแชร์เนี่ยแบบว่าอ่ะเอามั่งเอามั่งเอามั่ง
มิมอะแต่ก่อนอะมิมจะชอบต่อผมเพราะว่า ชอบย้อมผม ตัดผมเราก็อยากให้ผมยาวเป็นโรคจิตอะแบบผู้หญิงเวลาไว้ผมยาวจะรู้สึกไงตัดผมดีกว่า แล้วก็ต่อผมดีกว่าซึ่งแต่ก่อนอะช่วงตอนที่แบบเรายังวัยรุ่นน่ะมันจะเป็นไหมซึ่งไม่มีปัญหามีปัญหาตอนที่เวลาหนีบไงแล้วแบบมันทนความร้อนไม่ได้มันก็จะหงิกใช่ป่ะรุ่นวิวัฒนาการต่อมาเขาก็เลยใช้ผมคนแต่ว่าส่วนใหญ่อะเขาจะบอกว่าเป็นผมคนบริจาคบ้างอะไรบ้างแต่ว่ามันก็จะเราก็จะเคยได้ยินนะจริงๆผมอะต่อผมอะกับพวกของมือสองอะรองเท้ามือสองอะแม่งเหมือนกันนะเว้ยแม่งน่ากลัวเหมือนกันอะรองเท้าอะมันยังสมมุตินะถ้าเขาไปเอารองเท้ามาจากคนตายอะอันนั้นอะมันยังเป็นของที่เขาซื้อมาถูกปะแต่ผมอะ ถ้าคิดว่าเขาไปเอามาจากคนตายอะผมอะมันคือของของเขานะเว้ยเขาไม่ได้ซื้ออะมันคือแบบ DNA เขามันอยู่ในเนี้ย เออแต่ว่ามิมก็ไม่ค่อยซีเรียส แต่สิ่งที่จะรู้ก็คือเวลาต่อผมแต่ละครั้งอะกลิ่นของผมอะจะไม่เหมือนกัน ซึ่งมิมคิดว่ามันคือกลิ่นของคนคนนั้น <laughs> ที่เราแบบไปเอาผมเขามาต่ออะ
อืม อ่าก็อะไรก็
ซึ่งแบบ บางทีก็หอมบางทีก็ กลิ่นนี้นี่ต้องรีบเอาออกซะแล้วไม่ไหวแล้ว มันจะมีกลิ่นที่แบบทั้งหอมทั้งน่ากลัวคือมิมอาจจะต่อเรื่อยๆประมาณแบบ2เดือน3เดือนก็เปลี่ยนทีนึงแต่ว่าส่วนใหญ่อะเราจะใช้แบบผมยาวเพราะฉะนั้นเราจะใช้ผมเนี้ยซ้ำได้บ่อยๆแต่ว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เพิ่งไปต่อผมมาเลยพอตอนกลางคืนนอนจะนอนกับน้องสาวตอนนั้นอยู่มหาลัยแล้วทีเนี้ยคือนอนไป เราจะหันหน้ากลับไปอีกทางนึงอะจะหันไปหาน้องแต่ปรากฏว่า เฮ้ยคือจังหวะที่หันไปอะ มีคนจ้องหน้าอยู่และไม่ใช่น้องแล้วประเด็นคือกับใกล้มากคือหน้าแบบจมูกแทบจะชนกัน ปัญหาคือโปร่งแสงซะด้วย คือเป็นคนน่ะเป็นผู้หญิงเราก็เหมือนแบบเหมือนเจอไว้หันมาแล้วแบบมันอยู่ใกล้มากอะ
อา
เออซึ่งพอมันใกล้มากอะค่ะคือพอใกล้อะเราจะเห็นไม่ค่อยชัดใช่ไหมเพราะว่าแบบตามันโฟกัสไม่ได้อะเออแต่ว่าผมอะมันติดกัน ก็เลยแบบเหมือนไอ้นี่ได้เลยว่าเราเพิ่งวันนี้เพิ่งไปต่อผมมาเพราะฉะนั้นอะ แน่ๆ ผมแน่ๆ ถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆจะจัดการยังไงวิธีของมิมก็คือแบบ คือตกใจนะแต่ว่ากลัวไหมอะก็ไม่ได้ถึงกับกลัวเพราะว่าเจอบ่อยด้วยแหละเออแต่ก็เลยแบบ พูดออกไปอะว่าแบบ เฮ้ยไม่ได้นะ กูซื้อแล้วผมเนี่ยเป็นของกูกูซื้อแล้วไม่ใช่ของมึงแล้ว อืม แค่นี้เลยอะแล้วเขาก็หายไปเลยอะ มันเหมือนกับก็ผมยังเป็นของกูแล้วไง <laughs> เขาอาจจะมากับผมแล้วแหละแต่เราแค่บอกแบบบอกจุดประสงค์อะ บอก
อ๋อ
เราคือเราซื้อมาแบบถูกต้องอะ คือถ้าสมมุตินะ ผมอาจจะได้มาโดยวิธีไม่ถูกต้องอะ คนที่คุณควรจะแค้นไม่ใช่เราเพราะเราซื้อมา
ใช่
คุณควรไปตามหาต้นตอที่ไม่ใช่เรา
ตั้งแต่คนขาย
ผมนี้เป็นของเราใช่
ต้องตามไปที่ต้นน้ำ
ใช่ ใช่
อืม
ควรจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แบบเวลาเจอเรื่องน่ากลัวอะไรเงี้ยก็ตั้งสติก่อน
ว่าไปตามพี่สัปเหร่อ
<laughs> ว่ามาจากไหนอย่างเงี้ยเหรอ
เราปล่อยงานไปแล้ว
เออไปงานไปแล้ว
อา
ใช่
ก็ซื้อได้นะถ้ามันไม่คนไม่คิดมากแต่ประเด็นคือมันจะไปติดอยู่ตรงเรื่องนี้เรื่องนี้สำคัญมากมันเป็นของหวงของเขาหรือเปล่า มีเรื่องตอนสมัย Sixth Sense ตอนสมัยเรียนนะอยู่ปี4ไปทำวิจัยอยู่ตอนนั้นที่สถาบันแห่งหนึ่งแล้วกันแล้วทีนี้มา4คนเว้ยแล้วตอนช่วงนั้นน่ะพิพิธภัณฑ์คือด้วยความทุกอย่างมันก็เงียบไปหมดเลยใช่ไหมเราก็บอกเฮ้ย
ตีสามอ่ะ
มึงมีคนเปล่าวะ เฮ้ยสักพักแบบเราก็เริ่มหันไปเป็นผู้หญิงยืนอยู่แบบหันมาหาเราเลยแล้วเราก็แบบว่ากรี๊ดแล้วก็แบบวิ่งณเวลานั้นนะคือ ไม่ใช่แค่เราเห็นคนเดียวก็คือทั้งหมด4คนที่ไปอะเห็นเหมือนกันแล้วพอทุกคนเห็นเหมือนกันแล้วพูดเหมือนกันการวิ่งเลยเกิดขึ้นแล้วนี้เช้ามาแล้วก็ยังสงสัยว่าเมื่อคืนมึงเห็นกูไหมวะ เออเห็นเหมือนกันมึงว่ามันใช่ใช่ไหมวะเราก็เลยเดินไปตรงบริเวณนั้นใหม่ในตอนเช้าขึ้นมาเราก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อมันเป็นหุ่นเป็นหุ่น
เป็นหุ่น กวนตีนขมับแม่ง
อ๋อก็เป็นผู้หญิงจริงแหละแต่มันเป็นหุ่น
มันเป็นหุ่น หุ่นขายผ้า
อืมแล้วใครไปตั้งไว้ตรงนั้นน่ะ
เขาขายของ
ที่สถาบันด้วย
ใช่
เขาขายของ
<laughs> เขาขายของ
สี่คนนั้นน่ะ
แล้ว กรีดคนนั้นวิ่งกรีดป่าราบเลย
สี่คนนั้นมีมิมป่ะ
มี
จำไม่ได้
จำไม่ได้ใช่ไหม
โอ้จำไม่ได้เลยอ่ะไม่ใช่เรื่องผีอ่ะมันเป็นหุ่นอ่ะ
เออ มัน อะเรื่อง
มันเป็นหุ่น
ก็ไม่ใช่มันก็ผีผีบ้าผีบอไง
ผีบ้า
ผีบ้าผีบออีพวกแบบจินตนาการสูง
เอ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งอะมิมอะจะปวดหัว บ่อยๆแล้วก็ปวดหัวแบบข้างเดียวด้วยแต่เราไม่ได้เป็นไมเกรนนะคือเอาจริงๆอะไปหาหมอหมอก็บอกเฮ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะ แต่มันเป็นแค่ช่วงนั้นด้วยแล้วมันมีอยู่คืนนึงก็ ฝันว่าตัวเองอะใส่ชุดสีขาวเหมือนเป็นแบบออกแนวแบบเจ้านายสมัยโบราณอะแล้วรอบข้างอะมันก็จะเป็นพวกแบบคนใส่ชุดไทยที่แบบออกแนวเหมือนแบบนักรบอะเงี้ยมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายแต่ทีเนี้ยสถานการณ์คือทุกคนอะเหมือนโดนจับอะแล้วก็มีแบบเหมือนทหารญี่ปุ่นอะที่พูดอะไรก็ไม่รู้พูดไม่รู้เรื่องเลยอะแต่ว่ามิมอะเท่าที่ความเข้าใจแต่ฟังไม่ออกนะตอนนั้นคือฟังไม่ออกแต่เราเหมือนเราอยู่ในตัวของผู้หญิงคนนี้
อืม
เข้าใจว่าเขาว่าถามหาคนคนนึงแล้วก็ถามหาจากกับทุกคนอะว่าไอ้คนเนี้ยมันไปซ่อนไว้ไหนน่าจะถามหาทหารหรือนักรบอะไรสักอย่างแล้ว
อืม
ก็มิมไม่รู้อะไม่รู้ก็คือไม่รู้ไหมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงสรุปอะคือพอมันทำเหมือนไม่มีใครบอกอะว่าคนที่มันตามหาอยู่ที่ไหนอะมันก็เหมือนค่อยๆฆ่าทีละคน ซึ่งเราก็ไม่รู้ไงมันเหมือนกับว่าจับคนของเราแบบฆ่าฆ่าฆ่าอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ไม่รู้สุดท้ายอะคือพอเราไม่บอกจริงๆอะมันก็เลยจับหัวมิมอะโขกกับกำแพงอะ ซึ่งเป็นหัวข้างที่ปวดอะ คือโขกอยู่อย่างนั้นอะจนในใจอะแบบแต่ไม่เจ็บนะ
อืม
คือตอนนั้นอะคือไม่เจ็บแต่แค่รู้สึกว่าแบบมึงทารุณกับผู้หญิงขนาดนี้เลยเนี่ยคือแบบหัวก็โขกไปอะต้องบอกว่ามิมาจะเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยแบบจะรู้สึกแบบกลัวหรือว่าแบบเสียสติเวลาแบบเจอเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอระหว่างที่แบบโดนจับหัวโขกอะก็คิดเลยว่าแบบโอ้พวกมึงนี่เองที่ทำให้กูปวดหัว แบบไม่เอาแล้วนะไม่ปวดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ให้มันจับโขกไป คือโขกจนเหมือนกับภาพหายไปอ่ะคิดในใจว่ากูคงตายแล้ว
อืม
<laughs> โขกขนาดนี้
อืม
จริงโขกกับปูน สุดยอดมากป่าเถื่อน เพราะฉะนั้นก็แบบประสบการณ์หลากหลายอะแต่ว่าถ้าใครอยากฟังเพิ่มเติมก็ติดตามได้นะแต่ว่ามิมมีทริคเว้ยตอนที่มิมปวดหัวคือหมอก็ช่วยไม่ได้นะที่ทำให้มิมหายอะ ให้ทายคืออะไร
ช็อกโกแลต
yes เพราะว่ามิมกินบ่อยใช่ไหมซึ่งนี่แหละช็อกโกแลตเป็นวิธีการแก้ไขของมิม
อ่า ช็อกโกแลตเฮอร์ชี่เต็มโต๊ะเลย
จริงๆการทำการตลาดเขาดีมากเลยนะ
ยังไงอะยังไง
อาใช่ ก็จะมีหน้าบุคคลสำคัญที่เป็นผู้หญิงเนี่ยที่ทำรณรงค์ที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คนทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยมาสกรีนบนหน้าแพ็กเกจเพื่อเป็นเหมือนเสียงหนึ่งที่รณรงค์ให้คนเริ่มเห็นสิทธิของสตรีเนาะอย่างจะเห็นว่าเป็นคำว่า her she ที่เน้นคำว่า her
แต่เป็นมาจาก มาจากชีด้วยอ่ะอุ๊ยอันนี้เลิศก็สำหรับเทศกาลฮาโลวีนในปีนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะมีความสุขค่ะใครอยากเจอผีก็ได้เจอนะคะใครที่ไม่อยากเจอก็ไม่ต้องเจอแล้วก็อย่าลืมเรื่องที่มิมกับดิไว้เล่าไปนะคะถึงแม้ว่าเราจะเจออะไรอ่ะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์จริงหรือว่าเรื่องแบบลึกลับเหลือเชื่อถ้าเรามีสติเราตอบโต้กลับไปค่ะ
ใช่
ดิวกลับไปค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเนอะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังเครียดกำลังเหงา หรือกำลังหาของเอาไป trick or treat กัน นี่เลยช็อกโกแลตเฮอร์ชี่อย่าลืมมาซื้อเฮอร์ชี่กันเยอะๆนะคะ เอาไว้แจกคนแล้วก็ผีด้วยเดี๋ยวว่า
พอ
จะป้อนไงจะป้อน
มันกินไม่ได้กินนึกดูกู